นะก็ฝาก FC ช่วยชมคลิปให้หน่อยนะครับอันนั้นวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 8 แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะมาลุ้นก็ลุงจะทำอะไรนะฮะขอบคุณที่ให้กำลังใจเสือพาไปนะครับ
เอาน้ำมาใส่แล้วก็ต้นไม้เลยไป มันไปเองหารากไม้
จะปลูกอะไรได้ยังไม่รู้เลย
เดี๋ยวแบ่งให้ก็พอแล้วนะแบ่งให้นะลูกเดียวมันลูกใหญ่นี่นี่
เออพี่นวัดโมหรือเปล่า
น้อยน้อยหนายักษ์ ยักษ์น้อยน้อยหนายักษ์ยักษ์จริง
โอ้
เหรอ
ๆ เป็นน้อยหนาหนัง
อุ้มแทบไม่ไหวเนาะ
ส่งมาสั่งพิเศษมาเลย
จาก
ยืนตรงนี้แหละ
ปากช่องเหรอ ใช่ไหม
จากกรุงเทพ
เหรอ
เออจากกรุงเทพ
ถ้าจากกรุงเทพ
สั่งมาจากสวนไหนก็ไม่รู้ออกปากช่อง
น่านว่าแล้ว
ปากช่อง
มันมันมีเมล็ดพันธุ์ไหมคะ
มี
ถามหาเมล็ดพันธุ์เลย
เอากินแล้วมันก็ต้องมีเม็ดละมั้ง
ไม่บางทีมันไร้เม็ดไง ถ้ามีเม็ดจะได้เอาไปเพาะใหม่
น้อยหนาไรเมล็ดมันยังไม่เคยเจอ
เอาอีกแล้วพญาอีกแล้วโอ้ย
ยังไม่มีมันน้อยหนาไรเมล็ดนั่นน่ะ
อ้าวขนาดฝรั่งยังไร้เม็ดเนาะ
นี่ก็มะกะโพดเจ้าเหรอบ่มีมัดเม็ดนั่น
เออ
ปลูกมะกะโพดก็ที่มีเม็ดวะมะกะโพด
อะแกะตรงนี้เลยแกะตรงนี้เลย
อันนี้มาที่นาสิบโล
โอ
กินตรงนี้แหละ
้
ไม่จะได้เอาไปเอาเม็ดไปทำพันธุ์ต่อ
นี่สิบโล โลแล้ว แกะแกะกินเลย ลุงเขาจะกินอยู่ตอนนี้
แกะเลย
ลุงขาดหวาน
ลุงยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย
ตรงนี้ ก็เติมหวานสักนิดนึง
โอ้ยมาลุ้นมาลุ้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ว่าลูกจะใหญ่ขนาดไหนคุณผู้ชม
ลูกเท่าแตงโมหรือเปล่า
โอ้แตงโมเล็กๆนั่นแหละดูดิดูดิอย่าเพิ่งแกะดูนะดูแค่ลูกมันนะ
หรือว่าจะโม้นะ
โอ้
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 นี่แหละ
ลูกเดียวเหรอนั่นน่ะ
ใหญ่จริง
ใหญ่จริงๆ
อุ้ย
เป็นพันธุ์เพชรปากช่องแน่เลย
แอบซองแอบซองแอบซอง
ถ้ามาจากปากช่องจะลูกใหญ่
ซองซอง
ๆ
อุ้ย
อ่ะดูเอา
ๆโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอาออกมาลูกเดียวก่อนเอาออกมา
จริง ๆอ่ะ
เปิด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 
ลูกเดียวก่อน
ลูกหนึ่งน่าจะครึ่งโลได้เนาะ
อุ้ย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 ไหวไหมไหวไหมพี่สัวไหวเปล่า
ไอ้นั่นมันหรือเปล่า
นี่
โอ้
อ๋อ
ดูหลังก็ลูก อ๋อ
เออ
เออทำไปอะไรทำไป
ให้พี่นวัดด้วยอันหนึ่ง
ให้ให้ปู้บางดิให้ปู้บางดิให้ปู้ใส่บ้าง
มันไม่มันไม่ฮาหรอกถ้า
ดีนะ
หรือหรือ
ถ้าถ้า
แม่ดาแม่ดา
จะให้ลุงลุงลุง
อู้ใหญ่มากใหญ่มาก
ดูลุง มันใหญ่จริง
โอ้ยวิ่ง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 
โอ้ โอ้ย วิ่งตามไม่ทันนะฮะบอกโอ้ทำไมมันหอมอ่ะ รากมันหอมมากเลยอ่ะ
ดาอยากได้ชุดปังทำไมลุงไม่ลง
โอ้รากมันต้น รากต้นไม้มันหอมมากเลยเนาะกลิ่น
คนลากต้นไม้
ยิ่งกลิ่นมันออกมาเลย เสร็จแล้ว
ลุงกินเนื้อก่อนเร็วไม่ได้จะเอาเม็ด
ไม่ได้เจ้าเม็ด โอ้ย ไม่ได้จะเอาเม็ด
เอาไปแม่ปูแม่ยังก็หูยังหูยังดูไปได้แม่โอ้ยยาให้แล้ว
ลุงน่าจะล้มบ้างนะจะได้ช็อตเด็ด
เคยได้หมื่นหนึ่งไง ติดใจ
น้อยหนู
น้อยหนาเพชรปากช่อง
เอาลอง เม็ดห้ามทิ้งนะครับ
เต็มไม้เต็มมือ
เม็ดอย่าทิ้งนะ
ไม่ได้จองละ
ไม่ได้จองแล้ว
แม่ดาไม่อยากกินเนื้อแม่ดาอยากได้เม็ด
น้อยหนาเพชรปากช่อง
สิบโลครับ
สิบโลหู
สิบโลได้กี่ลูก
นี่ไงอืม
สิบโล
หรือสิบลูกไม่ถึงสิบลูก
คืออะไร
น้อยหนาเพชรปากช่อง
สิบสองลูก
สิบลูก
น้อยหน่าจริงๆ
สองลูก
อืมอืมน้อยหนาเพชรปากช่องไงสอง
เหรอ
พันอะไรนะเพชรปากช่อง
ลูกหนึ่งกิโล เพชรปากช่อง
พี่เอายัง
โลละร้อยห้าสิบในคูเอในละในลาซาด้าใน
มีแล้วเขาส่งมาให้ต่างหาก
Shopee
อันนี้ส่งให้ใครครับ
บอกกันมาที่นี่
ร้อยหนึ่งก็มีร้อยห้าสิบก็มีร้อยห้าสิบร้อย
มาที่นี่ที่นา
โลละเหรอ
สามสิบอืมเก้า
ส่วนตัว
มีมีส่วนตัวด้วย
สิบเก้าอันนี้ถูกหน่อยเก้าสิบเก้า
ครับ
เอ๊ะมันลุกลามถึงนี้ถึงพี่เลยเนาะลุกส่วนตัวเลยเนาะ
มีส่วนตัวบอกว่าให้กินส่วนตัว
นี่ น้อยนาเพชรปากช่องนะฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกนะส่วนตัว
อันนี้ส่วนรวม
น้อยนาเพชรปากช่องเอาให้
ส่วนรวม
เอาเหรอ
FC ดูเอา
เอ๊ะเขาเขาหมายเหตุไว้เปล่านี่ส่วนตัวนี่
ไม่มี
ใกล้ๆสิ
นี่
มาอีกสิ
นี่
เอา
เออ
ดาบ้า
นี่นะคะ
เอาลองชิมดูก่อนลุง
ใหญ่มาก
อยากดูเนื้อในยังไม่ได้ดูเนื้อในเลย
เอาเหรอ
รีบกินรีบกินจะได้เดือดได้เม็ด
จะเอาเม็ดกัน
ฮะ
แตงโม
เร็ว เนื้อกินให้หมดครับ แต่อย่าอย่าทิ้งเม็ดโดยเด็ดขาด
อืม
เม็ด
เอาเสือ
ไปพี่เสือหน่วยพิสูจน์
พี่โก้พี่โก้
เอาโกโก้โกโก้เอาก่อน
ไปจิโก้ไปไปไป
มามามา
เดี๋ยวนะเม็ดเม็ด
เม็ด
เอาช่วยกินเลย
หาอะไรมาใส่เม็ด
เอาแอน
โอ้
เร็วๆเอาขวดเอาขวดนะขวดมา
มากินได้แหมไม่เป็นไรหรอกแหม
เอาปุ๊บปุ๊บ
เออขวดเปล่านั่นน่ะนั่นแหละเอามาใส่เม็ด
พี่เสือไป เอามาแบ่งหนู
เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบรสชาติ
โอ้ยเม็ดมีนิดเดียวเอง
เราจะเปรียบเทียบรสชาติ
โทรศัพท์
มีสายโทรมา
ระหว่าง น้อยหนาที่สุรินทร์
โอ้ยเอาเอามาใส่เม็ดนะนะ
ประดานี่นา
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
มันไม่ค่อยมีเม็ดเนาะมันมีน้อยอยู่นะ
มันมีเม็ดไม่กี่เม็ดเนาะไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าด้วยเม็ดอะ
ไม่เจอเม็ดเลยเนี่ย
นี่กินไปแล้วหนึ่งคำ
น่ะได้แล้วหนึ่งเม็ด
ที่เราได้มาไม่เจอเม็ดเลย
อร่อยนะ
อืม
อร่อยไหม
เอาถวายปู่เลยนะ
ไปจิโกไปฝากเออไปฝากไปชิม
เอา เอาถวายปู่ตอนเย็นมีลำป่ะ
มี
มี
เอาถวายปู่ก่อน
อ๋อ เออ
เออ
พอดีเลย
ลูกชิมก่อน
กินก่อนแล้วปู่เอ้ย
เหลือ
โอ๊ย
เหลือแล้วจะตะวันเอาลุงลุง
ไม่ ลูกลูกนี้ลูกนี้กินก่อนไอ้ที่เหลือถวายปู่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมด้วยลุงยังไม่ได้ชิม
นี่ อยากชิม
โอ้มัน
อร่อย อร่อย
โอเคนะคะ
นี่กินโกไปดิ
ก็
โอ้ยตะกร้อครอบปากแล้วเนี่ยไม่กินเหรอ
นี่นะคะ โอ้ย
โอ้เนื้อนุ่มมาก
พิเศษสุดอร่อย
เขาเรียกน้อยโหน่งหรือน้อยหนาครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
เนื้อหนาครับ
ใช่เหรอ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
เขาไม่เรียกว่าน้อยโหน่งแล้วครับ ลูกยาขนาดนี้นะ
ประมาณเท่าหัวเด็กเลยนะ
ลูกใหญ่เหมือนของปลอมเลยเนาะ
นั่นไงของปลอม
คุณตากินยัง
ฮะ
เอ้า เสือเลือกกระเป๋าด้วยเหรออะไร
อืมฮะ
กระเป๋าด้วยหรืออะไร
ไม่ไม่ไม่เฉพาะโทรศัพท์ จะโทรเรียกน้ำมนต์ให้แต่งตัวรำ
อืมคุณแม่อะไรนะ
อารุณี
คุณอารุณี
ส่ง
ขอบคุณคุณแม่รุ่นนี้นะครับ
ส่งส่งรถห้องเย็นมานะนี่
โอ้อร่อยมากครับแม่ เกิดมาเพิ่งเคยได้กินเนี่ยครับนี่
ถ้าแม่รักเพิ่งเคยเห็น
ครั้งแรกครับที่ได้กินนี่
ลูกใหญ่ขนาดนี้
อืมเพิ่งเคยเห็น
เคยเห็นแต่เขาขายน้อยหน่งน้อยหน่งแต่ไม่กล้าซื้อลูกมันใหญ่เกินแล้วกลัวไม่มีตังค์ซื้อ
เคยเห็นแต่ลูกอะไรนะลุง
ไม่มีตังค์ซื้อครับตอนนั้นบอกเลยว่าไม่มีตังค์ซื้อ
อะคันตาโลนะลูกแดงๆอะนะ
แต่ว่าตอนเนี้ย พอพอมีอยู่ครับ พอซื้อได้อยู่
เคยเห็นไหมคันคันตาโลด
เนาะ พอซื้อได้อยู่ดูคลิปเยอะนะครับดูคลิปให้เยอะๆมีตังค์ซื้อ
อืมคันตาโลดมันจะลูกเหมือนกันแต่มันลูกแดง
แคนตาลูป
ๆไม่ใช่ คันตาโลดมันจะเหมือนน้อยหนานี่แหละ แต่ว่ามันจะมัน
อ๋อ
มันจะเป็นสีแดง
อ่ะปุ๊
ปุ๊
หืม
นี่เสือกินยัง
ชิมชิม
ขอบคุณค่ะ
เสือชิมไปแล้ว
ที่เหลืออันนี้นะที่เหลืออันนี้นะถวายปู่กันเอาเอากระจงมาใส่ไม่ได้
ฮะ
ไปเอากระจงมา
ค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับ
จง
อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับเสือพาไปนะฮะอย่าลืมติดตามให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ